เสิร์ฟพร้อมกับปูแบบเป็นก้อนๆเลยนะ แล้วก็มีไข่แซลมอนนะฮะอิกุระมันบดตัวนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็น the best เลยนะครับ เป็นมันบดที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยนะฮะมันละมุนไปหมดเลยนะฮะ อันนี้ดีจริงต้องมาลองนะครับ อร่อย อันนี้อร่อยจริงแบบยอมรับเลย
Line ID @อยากย่างนะ soft opening อยู่ตอนนี้แต่เริ่มแน่นมากๆแล้วนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอยากย่าง by อยากทำแต่ไม่อยากกินนะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าอยากย่างเนี่ยหลายท่านอาจจะยังนึกไม่ออกนะ แต่ถ้าบอกว่าอยากทำแต่ไม่อยากกินเนี่ยเชื่อว่าทุกท่านต้องนึกออกแน่นอนนะครับ ใช่แล้วครับนี่คือร้านใหม่ของเชฟบิ๊กอยากทำแต่ไม่อยากกินนะครับ ชื่อว่าร้านอยากย่าง ก็แนวอาหารเนี่ยจะเป็นแนวอาหารฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ à la carte นะฮะก็จะเข้าถึงง่ายนิดนึงนะครับ ส่วนเมนูเนี่ยก็จะเป็นพวกเมนูที่ขึ้นชื่อของเขาตอนสมัยเป็น Delivery นะฮะอย่างพวกสปาโคตรปูอะไรพวกนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากตามมาทานนะฮะ ร้านจะอยู่ในซอยเจริญราษฎร์7นะครับสามารถมาจอดรถได้ที่ข้างๆวัดไซนะครับลานจอดรถจะอยู่ทางด้านขวาของวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเมนูอาหารวันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองเข้าไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเมนูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดผ่านให้ดูแบบเร็วๆนะ ถ้าดูไม่ทันพอสเอาไว้ได้นะครับ โอเค สั่งได้เลยไหมครับ ได้ครับเดี๋ยวสั่งเลย
สั่งเลยจะได้ไม่ช้าเดี๋ยวคนเยอะ
ที่หนึ่งจานใหญ่ไหมครับ
โดยปกติที่หนึ่งเวลาเซตมาทานสองท่านกำลังดีค่ะ
อ๋อครับ เราเป็นฟัวกราอันหนึ่งครับ
อย่าสั่งเยอะนะน่ากินเยอะ
โคกาฟูเล่หนึ่งที่นะคะ
แล้วก็เอา truffle soup ครับ
แอปเปิลซุปนะคะ
แล้วก็สปาโคตรปูครับ
ปลาโคตร main course รับเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นเป็ดแล้วกันครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นตัวเป็ดนะคะเชฟยังไม่พร้อมเสิร์ฟแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเมนูพิเศษให้ในช่วงนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
duck confit ค่ะเป็นเป็ดที่ยังไปตุ๋นในน้ำมันแต่ว่าด้านในยังมีความฉ่ำอยู่นะคะแล้วก็ด้านนอกจะเป็นแบบกรอบค่ะ
อ๋อ เอาเป็ดมาก็ได้
จะเอาเป็ดใช่ไหม
ก็
ได้
duck confit นะคะรับ side dish ด้วยดีไหมคะ
เอาเป็น signature mashed potato อะครับ
เป็น mashed potato นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้วนะครับ สั่งเป็น ฟัวกรานะครับ ฟัวกรา1แล้วก็ truffle soup 1สปาโคตรปู1แล้วจริงๆ ตอนแรกจะสั่ง main course เป็นอกเป็ดนะครับ แต่เขาว่าตอนนี้อกเป็ดยังเสิร์ฟไม่ได้นะฮะเขาเสิร์ฟเป็น special menu แทนก็เป็น duck confit นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะเขาบอกว่าตัวนี้ก็จริงๆก็อร่อยเหมือนกันนะฮะ แล้วส่วน side สั่งเป็น mashed potato ที่เป็น signature ของเขาไปนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น สูตร michelin 2 ดาวนะฮะ ก็ตัวนี้จริงๆผมเคยทานที่อยากทำแต่ไม่อยากกินแล้วก็อร่อยมากนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ายังอร่อยเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมปังเขามาเสิร์ฟให้ทานเล่นก่อนนะครับ ก็จะมี sourdough กับ rugby baguette นะครับ แล้วก็อันนี้จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเนยนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมดูครับ อันนี้เป็น sourdough นะครับ ขนมปังอร่อยดีนะครับ แบบ sourdough มันก็จะมีแบบเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็ตัวขนมปังก็แบบไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะมีเคี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเนยนี่ก็โอเคครับ พอทานด้วยกันรู้สึกว่าขนมปังเขาจะโรยเกลือมานิดนึงด้วยนะครับพอทานกับเนยแล้วมันก็จะเค็มๆนิดนึงครับ ถ้าใครแบบชอบแบบติดเค็มหน่อยก็ถือว่าอร่อยเลยครับ เดี๋ยวลองบาเก็ตต่อนะครับ อันนี้เป็นตัว rugby baguette นะครับ ตัวบาเก็ตก็อร่อยนะครับ ก็จะมีติดเค็มนิดนึงนะฮะพอทานกับเนยก็จะออกเค็มนะครับ แต่ว่าความนัวความอะไรอร่อยดีครับ ตอนนี้จานแรกก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซุปทรัฟเฟิลนะครับ ด้านบนมีเป็น crust เป็น Parmigiano Reggiano เป็นชีสนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นเห็ดนะครับ แล้วก็จะมี duxelles croquette นะครับ ก็เป็นเห็ดผัดเหมือนกันนะครับทำมาทอด เดี๋ยวลองชิมซุปทรัฟเฟิลดูนะครับ ก็ต้องเคาะ crust ข้างบนให้มันแตกก่อนนะครับ เพราะว่ามันมี crust อยู่ โอ้ ด้านล่างมันจะเป็นโฟมๆเลยนะฮะ เมื่อกี้เขาบอกมันเป็นโฟมอะไรสักอย่างนะครับ ก็ นี่นะครับโหร้อนมากเลยควันขึ้นเลยนะครับ ก็ซุปทรัฟเฟิลจริงๆเป็นเมนูที่ผมชอบสั่งเวลาไปกินร้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าของร้านนี้เป็นไงนะ
เชฟแนะนำให้ลองชิม
ซุปทรัฟเฟิลอร่อยนะครับแต่คือแบบมันจะไม่ได้เป็นแบบกลิ่นทรัฟเฟิลหนักๆเหมือนพวกแบบร้านอื่นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นทรัฟเฟิลอ่อนๆแต่ว่าจะเป็นหอมพวกกลิ่นเห็ดหลายๆอย่างรวมกันนะครับ เดี๋ยวลองชิม croquette ดูครับว่าเป็นยังไง ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน croquette กรอบดีนะครับกรอบเลยนะฮะแล้วข้างในก็มีเห็ดผัดอยู่นะหอมๆแล้วก็ มันเหมือนมันมีรสติดเปรี้ยวปลายๆนิดนึงฮะแต่ว่าพอกินด้วยกันแล้วมันก็ตัดเลี่ยนดีครับก็ถ้าใครเคยกินซุปเห็ดของที่อยากทำแต่ไม่อยากกินนะฮะก็รสชาติจะออกแนวๆประมาณนั้นครับตัวซุปทรัฟเฟิลพอทานเข้าไปพร้อมกับตัว crust ที่เป็น Parmigiano Reggiano นี่อร่อยมากเลยนะฮะตัว crust มันไปเพิ่มความเค็มให้ตัวซุปนะครับก็ทำให้รสจัดจ้านขึ้นนะครับอร่อยดีครับตัวนี้สรุปคือใช้ได้ครับ ตอนนี้ฟัวกราก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับตัวฟัวกราจะเป็นแบบ thick cut นะครับหั่นหนา แล้วก็ด้านล่างจะมีส้มแล้วก็เป็นซอสเป็นน้ำผึ้งป่านะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดผักนะครับ เดี๋ยวลองฟัวกราดูนะครับหนามากๆนะกินกับตัวขนมปังนะครับแล้วก็ส้มที่เสิร์ฟมาพร้อมกันนะฮะ ตัวฟัวกราน่าจะเป็นแบบตัวเดียวกับที่ใช้ที่ร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินเลยนะครับแบบ อร่อยมากครับคือข้างนอกเปลือกมันจะกรอบๆนิดนึงแล้วข้างในมันก็จะนุ่มๆนะฮะ ก็มันจะไม่ได้แบบออกละลายขนาดนั้นนะครับส่วนตัวกินกับตัวส้มนะครับก็จะตัดเลี่ยนได้ดีนะครับตัวน้ำผึ้งป่าก็ออกหวานๆนะทานกับขนมปังกรอบๆใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองชิมผักสลัดเขาดูนะฮะ เนี่ยครับผัก ก็เขาราดน้ำสลัดเป็นเปรี้ยวๆมานะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น balsamic หรือเปล่านะแต่ว่าเขามีโรยแบบโรยขูดชีสโรยมานิดนึงด้วยนะครับ ฟัวกราอร่อยมากนะครับเอาจริงฟัวกราของอยากทำแต่ไม่อยากกินเนี่ยก็เกรดเดียวกับที่นี่แหละนะครับเป็นฟัวกราที่ผมว่าผมชอบมากที่สุดแล้วนะเท่าที่เคยกินมานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาใช้ของฟาร์มที่แบบติดอันดับโลกที่ฝรั่งเศสเลยนะครับก็อร่อยมากครับชอบมาก ตอนนี้ก็กินไป2เมนูแล้วนะครับฟัวกรากับซุปทรัฟเฟิลโดยรวมตอนนี้ยังถือว่าประทับใจอยู่นะเดี๋ยวรออีก2เมนูฮะรอสปาโคตรปูกับตัว duck confit นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงพวกนั้น main course แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น duck confit นะครับ เป็นเมนูพิเศษที่เขาเสิร์ฟแทนอกเป็ดนะครับ ก็ ขาหนึ่งนี่ใหญ่มากเลยนะฮะ ให้มา2ขาเลย เสิร์ฟพร้อมกับซอสไวน์แดงนะครับ เดี๋ยวลองชิมตัว duck confit ดูนะครับ เป็นเมนูพิเศษนะฮะ special menu นี่ฮะ หนังกรอบมากนะฮะ ตอนหั่นเมื่อกี้นี่แบบกรุบๆเลยนะครับ ทานกับซอสไวน์แดงนะครับ ตัว duck confit นี้โอเคเลยนะครับ เป็ดหนังกรอบแบบกรุบๆเลยนะฮะ เนื้อเป็ดก็นุ่มกำลังดีนะครับ ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นไม่ดีกลิ่นสาบของเป็ดเลยนะฮะ หอมมาก ทานกับซอสไวน์แดงนะครับ ซอสจะออกเปรี้ยวแล้วก็มีติดขมนิดนึงครับ ก็โดยรวมโอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ อันนี้เป็นสปาโคตรปูนะครับ ก็เป็นสปาเกตตี้แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับปูเป็นก้อนๆเลยนะ แล้วก็มีไข่แซลมอนนะฮะอิกุระนะครับ ก็เมนูนี้เป็นเมนู signature ของร้านเลยนะครับ เป็นเมนูสร้างชื่อของเชฟบิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ตัวสปาเกตตี้โคตรปูเนี่ยนะครับ ก็รสชาติจะออกเผ็ดอยู่นะครับ เผ็ดประมาณหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าเหมือนเขาใส่พริกแห้งลงไปผัดด้วยมั้งนะฮะ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยก็จะมีความมันนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบมันอาจจะไม่ชอบ แล้วก็ตัวอีกุระก็จะแบบโป๊ะๆในปากนะฮะ มีความเค็มเพิ่มความเค็มขึ้นมานะครับ ส่วนตัวปูเนี่ยค่อนข้างสดเลยนะครับ ปูแบบชิ้นใหญ่มาก เนื้อแน่นมากนะครับ ปูนี่ถือว่าดีมากครับ ก็โดยรวมจานนี้ถือว่ายังชอบอยู่ครับ อันนี้เป็น Signature Mashed Potato นะครับ ก็เป็นมันบดสูตรมิชลิน 2 ดาวนะครับ มันบดตัวนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็น the best เลยนะครับ เป็นมันบดที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยนะฮะ ก็จริงๆผมเคยทานแล้วตอนสมัยที่ร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินนะครับ ก็อร่อยจริงนะ อันนี้อร่อยจริง แต่เดี๋ยวลองชิมดูทีว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหมนะครับ โอ้ เนื้อเนียนมากนะครับ อร่อย อันนี้อร่อยจริงแบบยอมรับเลยนะฮะ แบบตัวเนื้อมันบดนี่แบบเนียนมากนะฮะ แล้วก็หอมครีม มันละมุนไปหมดเลยนะฮะ อันนี้ดีจริงต้องมาลองนะครับ มันบด ตอนนี้อยู่กับเชฟบิ๊กนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟบิ๊กครับผมจากร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินแล้วก็อยากย่าง French Bistro ด้วยครับ by อยากทำแต่ไม่อยากกินครับ
ครับ ตามมากินกันเยอะๆนะครับ
<laughs> มาเถอะมาเถอะจองมาจองมานะ Line ID @อยากย่าง Line ID @อยากย่างนะ soft opening อยู่ตอนนี้แต่เริ่มแน่นมากๆแล้วนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้บิลก็มาแล้วนะครับ สั่งไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 อย่างนะครับ แล้วก็มีน้ำด้วยนะฮะส่วนขนมปังฟรีนะครับ ลองทายดูครับว่าบิลออกมาเท่าไหร่ ทายถูกไหมฮะ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมนะ นี่ฮะ บิลออกมา 3,120 บาทนะครับ ก็จริงๆราคาก็สูงถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับคุณภาพของที่ได้แล้วเนี่ยผมว่าถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่าคุณภาพของเนี่ยอย่างฟัวกราชิ้นหนาๆเลยปูแบบก้อนโตๆเลยนะครับ ก็แค่วัตถุดิบอย่างเดียวก็คุ้มค่าแล้วนะสำหรับรสชาติความอร่อยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยจานที่ผมชอบมากที่สุดน่าจะเป็นฟัวกรานะครับ เพราะว่าแบบประทับใจฟัวกรานะมันแบบ creamy แบบ crust มันกรอบ แล้วก็แบบเสิร์ฟมากับส้มแบบก็อร่อยแบบซอสก็อร่อยทุกอย่างแบบดีเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเมนูอื่นไม่ดีนะเมนูอื่นก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าแบบที่ผมรู้สึกว่าโดดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นฟัวกรานะครับ อีกอันนึงที่ชอบรองลงมาน่าจะเป็นมันบดครับมันบด signature มิชลิน2ดาวนี้สุดยอดครับ ก็ถ้าใครอยากตามมาทานนะฮะจองมาได้เลยนะครับ ร้านอยากย่างนะฮะ add ไลน์เข้ามาแล้วก็จองมาเลยนะครับ ร้านอยู่ที่ซอยเจริญราษฎร์7นะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะหรือจะกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ โอเคครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ